ไม่ไปเสร็จสิ้นนะคะ ให้ล้อหมุนเข้ามาอีกนิดนึง
อืม
ในกระจกขวามีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
ในกระจกขวานะ
เอามีค่ะ
เนี่ยถ้าเขามีมาอย่างเงี้ยเราตัดทางยูเทิร์นได้เพราะนั่นเป็นเลนกำแพงให้เราแล้ว
อืมค่ะ
เนี่ย detail ที่เราจะผ่านไปได้ไหมถ้าเราอยู่เลนซ้ายค่ะต้องดูกระจกขวาถ้าเลนขวาเข้ามาเร็วพวกนั้นไม่กล้าตัดหน้าแน่นอนแต่ถ้าเลนขวาไม่มีใครเลยอ่ะต้องมาเดาใจไอ้ตะคันที่ตัดหน้าอีกทีหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
เห็นไหมรูปคนข้ามถนนจะต่อด้วยทางม้าลายเสมอ
อืม
เนี่ยก็อยู่ในข้อสอบใบขับขี่เราทั้งหมดแล้วนะคะ
อืม
แต่ตอนนั้นเราแค่จำมาว่าเจอป้ายเนี้ยต้องตอบช้อยไหน
อืม
มันก็เลยเอามาใช้ถาวรไม่ได้เพราะเราไม่ได้เข้าใจมันเลย
อืม
ห้ามบ่นว่าเมื่อยนะบ่นว่าเมื่อยเดี๋ยวให้ไปนั่งแท็กซี่ เนี่ยเราจะได้เข้าใจคนอื่นเวลาเรานั่งสบายกินขนมแล้วตื่นมาอะไรยังไม่ถึงอีกเหรอ แล้วขับตามป้ายแดงต้องระวังนะป้ายแดงตกใจเมื่อไหร่ก็แตะเบรกทันทีแน่นอนนะคะแล้วระวังรถทางซ้ายออกมาด้วยติดอยู่ในกรอบตัวเองไว้ค่ะแล้วไปช้าๆแล้วมองไกลไปข้างหน้าอย่าไปมองเขาค่ะ นี่แหละแถวเนี้ยจะออกนอกเลนต้องระวังนะคะรถส่วนใหญ่ตอนนี้เริ่มนิ่งหรือว่า
นิ่งค่ะ
แสดงว่าข้างหน้าน่าจะเป็นไฟเสียอะไรคะ
แดงค่ะ
นี่แหละถ้าเราจอดท้ายรถบรรทุกอะค่ะมันจะเป็นจุดบอดให้เรามองไม่เห็นแม้กระทั่งป้ายเหนือศีรษะเลย
อืม ค่ะ
แต่เราจะขับห่างก็ไม่ได้อีกก็ต้องค่อยๆตามเข้าไปค่ะ
อืม
เพราะนี่คือกรุงเทพมหานครนะคะ
อือฮึ
เนี่ยก็มองป้ายเหลืองเขาไว้ว่าเราตรงเลนไหม ถ้าเคลื่อนช้าๆตามกันต้องเห็นระยะห่างระหว่างพื้นถนนนะของเขากับเราเสมอ แล้วตอนนี้เขาเริ่มต่อเนื่องกันหรือยังคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้บังสัญญาณไฟเราอยู่ก็ดูดีๆนะตอนนี้ยังเขียวอยู่ไหม
บาง น่าจะเขียวค่ะ
เห็นกล้องเหนือศีรษะเยอะแยะไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะกล้องตัดแต้มของพวกเราตอนนี้แต้มเราเหลือเท่าไหร่แล้วคะในใบขับขี่
อืม <laughs> ไม่รู้
ตั้งแต่9 มกราเขาจะแจกแต้มให้คนละ12แต้มหลังจากนั้นเข้าไปดูในแอปขับดีได้เลยนักเรียนคุณณัฐคนหนึ่งเหลือ2แต้มตอนมาเรียน
อ๋อ ค่ะ
เปลี่ยนเส้นทึบไประเนระนาดหมดแล้วนะคะ
เอาเหรอ
นี่แหละขับตามรถบรรทุกก็ต้องระวังเยอะๆเพราะเราไม่รู้ว่าบางทีเขาจะเบรกกระทันหันไหมเพราะเราคาดการล่วงหน้าได้ไม่ไกลนะคะ
ค่ะ
ระยะเนี้ยที่เราเว้นไว้ค่ะถ้าเขาเบรกกระทันหันเราเบรกทันไหม
ทันค่ะ
โดยที่คันหลังก็ไม่ชนท้ายเราด้วยนะ
ค่ะ
เขาเบรกแล้วไหมแล้วเราได้ยกคันเร่งแล้วไหม
เบรกค่ะ ยกแล้วค่ะ
นี่แหละการที่เห็นไฟท้ายสีแดงทำไมต้องผ่อนคันเร่งมาเราไปทดสอบสายตาค่ะเหยียบคันเร่งปุ๊บเห็นไฟแดงสว่างกลับมาเบรกให้เร็วที่สุด
อืม อืม
นั่นแหละ แต่เชื่อไหมตอนทดสอบสายตาทุกคนทำได้กลับมาเบรกให้เร็วที่สุดแต่ขับจริงๆทุกคนไปคันเร่งไวกว่ากลับมาเบรกอีก
ค่ะใช่ใช่จริงอันนี้จริง
มันก็เลยอยู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทุกคนไม่มีความรับผิดชอบที่มีบนท้องถนนน่ะ
ไป
แต่เบรกไว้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 ค่ะเขาไม่ได้เรียกเราเขาเรียกรถกระบะ
จะไปแบบ อืม อืมอืม
เป็นควันดำนะคะ
อืม
เนี่ยแต่เบรกไว้ค่ะแต่เบรกไว้
อืม แต่ไปไว้แต่ไปไว้โอเค
ใช่เพราะเขาคิดว่าตำรวจบังให้แล้วฉันจะใช้สิทธิ์ยังไงก็ได้
อืม โอเค
แล้วช่วงนี้ไหนเราจะต้องช่วงชิงกับพวกป้ายหาเสียงอีกออกจากซอยอย่างเงี้ย
เออใช่มองไม่เห็น
เห็นไหมเนี่ยขับไหลมาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมถ้าเรามองเขานานๆเราเบียดซ้ายเหมือนเขาไหม
ใช่ใช่
นี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเรามองคันที่เพิ่งเข้ามาค่ะ react ของร่างกายมันจะหลบให้เขา
อืม อืม
ดังนั้นให้เรามองคันที่เราตรงไว้ก่อน
อืม
เนี่ยถ้าเห็นท้ายเขาแดงๆใช่ไหมแล้วเรายังมีระยะห่างก็ปล่อยคันเร่งก่อน
อืม อืม
ประเมินว่าเราต้องเบรกไหมแต่ถ้ามันกระชั้นชิดจริงๆก็สัมผัสเบรกเล็กน้อยเพื่อเตือนคันหลังว่าเอ้ยฉันช้าลงนะ
อืม อืม
เราก็มองยาวๆนะว่าเราชิดทางไหนมากไปการอยู่ในเลนสำคัญที่สุดเป็นพื้นฐานจริงๆที่เราต้องทำให้ได้
อืม อืม
แล้วดูเลนขวาเขาเบรกกันเยอะไหม
เยอะค่ะ
สาเหตุที่เขาเบรกกันเพราะอะไรคะ
รถยูเทิร์นยศออกจาก
แต่ตอนนี้เขาบังกันได้ยัง
อืมดังได้แล้วอืม
เนี่ยค่ะเราก็มองตรงเราจะขอเปลี่ยนขวาหนึ่งเลนนะเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะเราใช้คันเร่งไว้ด้วยนะใช้คันเร่งไว้เราตามมอไซค์ไปได้ไหมคะเติมคันเร่งไว้นะไปได้ไหม
อืม
ยังไม่ได้มองตรงค่ะแล้วเติมคันเร่งค่ะเติมคันเร่งต้องกดคันเร่งอีกห้ามนิ่งค่ะห้ามนิ่งเติมคันเร่งไว้หลังแท็กซี่ตามไปได้ไหม
แต่ยังไม่ได้ ไม่ได้ค่ะมีรถมา
ไปได้ไหมเลนเราไปได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
เบี่ยงปุ๊บมองตามแท็กซี่เราเติมคันเร่งนะเราจะไม่นิ่งค่ะ
อืม
แล้วด้านบนป้ายสีเหลืองเขียนว่าอะไรคะ
เอกชัยสะพาน
เราต้องขึ้นสะพานเพื่อไปเอกชัยกันนะคะ
อืม จ้ะ
สะพานขับได้กี่เลนคะด้านบน
สองค่ะ
เลนนี้ขึ้นสะพานได้ยัง
ได้ค่ะ
นี่เล แต่จริงๆถ้าเราดูลูกศรตรงป้ายก็จะเข้าใจแล้วแต่เมื่อกี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วไปนะคะก็อาจจะจำไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม อืม
แล้วป้ายสีเหลืองด้านซ้ายที่มีลูกศรแยกกันเนี่ยหมายความว่าไงคะ เนี่ยป้ายสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
อืมสองเลนสองเลน
คืออะไรคะ
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าให้ชิดขวาหรือชิดซ้ายก็ได้แล้วแต่คุณนะคะ
อ๋อ
สองเลนสองเลนนะ ตอบแต่ละอย่าง
<laughs> ก็มีได้สองเลน
เดี๋ยวยูเทิร์นนะคะมันจะยูเทิร์นได้สองเลนลงจากตรงนี้ไปอะค่ะยูเทิร์นเลนในอะง่ายแต่เลนนอกของเราเนี่ยยากเพราะฉะนั้นเราฝึกให้มันยากไปค่ะนักเรียน
อ่า อืม
คือเราต้องตีวงกว้างๆไม่งั้นไปเบียดวงในเขา
ค่ะ
ซึ่งวงในมันก็จะเบียดเราอยู่เหมือนกัน ยูเทิร์นคู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
ข้างหน้าสัญญาณไฟเป็นสีอะไรคะ
แท็กซี่ออแดงค่ะ
อันนี้เส้นชะลอความเร็วก็ดูเรื่องระยะห่างด้วยนะคะทำไมลงสะพานต้องมีเส้นชะลอความเร็ว1เน้นให้เราระมัดระวัง2เจอรถทางซ้ายเข้ามาร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้อันนั้นออกเลย
เส้นทึบเห็นไหมควรจะออกไหม
อืมไม่ควร
ถ้าโดนกันเปรี้ยงประกันไม่จ่ายนะคะคุณทำผิด
อืม อืม
เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะขอขวาหนึ่งเลนในกระจกไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็มองตรงนะเราเติมคันเร่งไปด้วยนะคะเติมคันเร่งนิดหน่อย
อืม
แล้วตอนนี้ไปได้ไหมเขาให้เราไหม
อืม ไม่ได้ค่ะไม่ให้
ให้ไหมเขาแล้วก็เบี่ยงเลยค่ะเห็นไหมเจอคนมีน้ำใจนะคะ
ให้ให้ให้เออ อืม
แล้วก็เร่งคันเร่ง
อืม
<laughs> แล้วก็เร่งเบาๆนี่คุณเปิดไฟเลี้ยวเล่นอยู่เหรอคะแต่เบรกด้วยนะคะแต่เบรกด้วยนะคะทิ้งไฟเลี้ยวไปก่อนแต่เบรกเยอะๆค่ะ
อืม
นี่เห็นไหมไฟเลี้ยวยังไม่คล่องเลย
อืม
เขาไม่ได้ให้เราค่ะแต่เขาเข้าเลนผิด
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อืม
เดี๋ยวยูเทิร์นตรงนี้ดีหน่อยก็คือมีสัญญาณไฟให้เราค่ะ
เขาห้ามยูเทิร์น
ขั้นตอน
ว่าจะโชว์สักหน่อยถ้าถึงเรียกครูเขาห้ามยูเทิร์นไม่ต้องมาวางยาเลย
โอ้ย
เป็นไง
ครู
เลนนะคะเราก็จะไปเลนเนี้ยเรื่อยๆเลยไม่ต้องชิดขวานะ
อือฮึ
แล้วก็เติมคันเร่งไปด้วยนะคะ
อือฮึ
คนไม่อยากติดไฟแดงเห็นไหมมันจะแยกเป็น2เลนแล้วก็อยู่เลนนี้ไม่ต้องข้ามเส้นออกไปนะคะ
จ้ะ อืม
แล้วก็เติมคันเร่งไปด้วยนะคะแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้คิดว่าเราจะทันเขียวนี้ไหม
ทันค่ะ
โอเค แล้วมองตามรถตู้ไว้ค่ะอย่าหักขวาแรงนะต้องค่อยๆโค้งค่ะเพราะทางนั้นก็กระแสเราเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็ค่อยๆไปแล้วก็มองไกลๆค่ะมองตรงมองขวาไกลค่อยๆอ้อม ตีซ้ายไปให้ได้เยอะที่สุดค่ะเอากว้างๆเลย ค่ะแล้วมองขวาด้วยนะมองขวาด้วย แล้วมองแค่ล็อกตัวเองชะลอไว้นะคะถ้ารู้สึกว่าใกล้เราเห็นไหมเข้ามาถึง3เลนแล้วมองรถตู้ค่ะคือร้อยตรงรถตู้ไว้ เสกแล้วไม่ต้องเร่งเยอะตอนนี้เร็วไหม
อืม เร็วค่ะโอเค
แล้วขวาอีกเลนหนึ่งเราไปได้ไหมคะตอนนี้
ได้ค่ะ
เบี่ยงปุ๊บมองหน้าเลยอย่าไปมองซ้ำโอเคแล้วมองตรง
ได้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 ไม่ได้ไม่ได้